ถ้าเราไปดูกันที่ตัวแปลนของอาคารเรานี่ฮะผมจะเริ่มต้นที่ที่จอดรถเลยเนาะเราเริ่มต้นที่จอดรถนี่ฮะที่จอดรถเราจอดได้ 1 2 3 4 5 6 6 2 ข้างก็ 12 คันนะครับที่จอดรถเรา 12 คันเนี่ยเรามีตรงกลางเนี่ยครับเป็นเหมือนถนนเนี่ยครับทางเข้าไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยกว้างที่ 6 เมตรเลยนะค่อนข้างกว้างนะครับแล้วซองจอดรถเนี่ยก็กว้างที่ 6 เมตรเหมือนกันพอเราจอดรถเสร็จปุ๊บเราเดินเข้ามาถ้าแขกมาบ้านเรานะครับเราไม่อยากให้เขาเข้าบ้านเราก็ให้เขาอยู่ในโซนห้อง party room ตรงนี้เลยตรงนี้ครับเราก็ทำเป็นห้องกิจกรรมยาวๆเลยสามารถวางโต๊ะอาหารเนี่ยยาวๆได้ซึ่งตัวนี้ครับโอ้โหลูกค้าเขา request เลยว่าตัวนี้เตี่ยไปซื้อโต๊ะไม้เก่ามาแล้วไม้เก่าที่แบบยาวมากๆเลยตัวเหมือนไม้ตะเคียนตัวแดงๆครับที่สามารถวางยาวๆได้แล้วทำพื้นที่เตรียมอาหารไว้ได้บ้านหลังนี้ครับเป็นเหมือนบ้านที่แบบกำนันเขาก็จะมีแขกมาหาที่บ้านเนี่ยบ่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยจะได้ไม่ต้องเข้าตัวบ้านพอเดินเข้ามาปุ๊บมีพื้นที่เตรียมอาหารนะครับอยู่ตรงนี้เสิร์ฟตรงนี้ได้เลยเข้าห้องน้ำตรงนี้ได้ตรงนี้มีห้องเก็บของเล็กๆแล้วก็มีโซนฟิตเนสเล็กๆนะครับสำหรับคุณสามีสามารถมาออกฟิตเนสตรงนี้ได้แล้วก็ด้านหลังก็เป็นที่ผมบอกครับเป็นแนวเขาแล้วก็จะสามารถเห็นพื้นที่สีเขียวๆเนี่ยวิ่งรอบเลย